สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะใคร่ครวญพระธรรมสุภาษิตบทที่ 1 ข้อ 22 ถึง 23 ค่ะ คนรู้น้อยเอ๋ย พวกเจ้าจะรักความรู้น้อยไปนานเท่าไหร่ คนที่ชอบเยาะเย้ยจะพอใจในการเยาะเย้ยไปนานเท่าไหร่ และคนโง่จะเกลียดความรู้นานเท่าไหร่ จงหันมาสนใจคำตักเตือนของข้า นี่แน่ข้าจะเทความคิดของข้าให้เจ้าทั้งหลาย ข้าจะให้ถ้อยคำของข้าแจ้งแก่พวกเจ้า ประเภทของคนที่โซโลมอนแถลงไว้ว่าเป็นผู้ที่ไม่ยอมรับปัญญานั้นมีคนรู้น้อย คนชอบเยาะเย้ย และคนโง่ ทำให้เราแอบคิดถึงใครในชีวิตของเราบ้างหรือไม่ พระเจ้าสอนเราว่าอย่าตัดสินผู้อื่น เราไม่ควรตัดสินบรรดาคนรอบข้างเราว่าเป็นเช่นที่พระคัมภีร์เอ่ยถึง แต่เราเชื่อได้จริงว่าคนที่ไม่ยอมรับปัญญาจะถูกจัดเข้าว่าเป็นพวกคนรู้น้อย คนชอบเยาะเย้ย และคนโง่ชัดเจน ขอให้เราแยกเรื่องการตัดสินผู้อื่นออกจากการยอมรับว่าพระคัมภีร์กล่าวถูกต้องและเป็นจริง เพื่อใคร่ครวญพระคัมภีร์ที่ยกมานี้ด้วยกัน การมีปัญญาในความหมายของโซโลมอนไม่ได้หมายถึงคนที่มีระดับ IQ สูงตามดัชนีฝ่ายโลกที่เราเคยนิยามขอบเขตการใคร่ครวญพระคัมภีร์นี้กันไปในตอนต้นๆ แต่ผู้ที่มีปัญญาคือผู้ที่ยอมรับว่ามีพระเจ้า ซึ่งในเวลานั้นหมายถึงพระเจ้าของอับราฮัม อิสอัค และยาโคบ ที่โซโลมอนสื่อถึงในการอธิษฐานเสมอ ฉะนั้นการมีพระเจ้าจึงเป็นคุณลักษณะที่ตรงข้ามกับการรู้น้อย การชอบเยาะเย้ย และความโง่ในความหมายของโซโลมอน เรายอมรับความจริงนี้หรือไม่ เราได้เห็นบรรดาคนที่ไม่รู้จักความจริงและแสงสว่างจากพระเจ้าดำเนินชีวิตเช่นใด เราอาจเห็นการชอบเยาะเย้ยในบางเวลา การรู้น้อยของพวกเขาในบางเหตุการณ์ เพราะพวกเขาไม่เข้าใจความจริงอันบริบูรณ์ของพระเจ้า และซึ่งแม้พวกเราเองที่รู้จักพระเจ้า ยอมรับพระปัญญานั้นแล้ว บางครั้งเราก็ยังอาจกลายเป็นคนรู้น้อยไปได้เช่นกัน พระคัมภีร์ที่ยกมานี้ไม่ได้ประชดคนที่ไม่ยอมรับปัญญา แต่เตือนให้เรามองเห็นคุณลักษณะของเราและพี่น้องให้ชัดเจนว่าเราเข้าข่ายที่โซโลมอนเอ่ยถึงและท้าชวนให้ติดตามค้นหาปัญญาที่ว่านี้หรือไม่ เรายอมรับและพร้อมกลับใจหาปัญญานี้อย่างไม่ลดละหรือไม่ ขอพระเจ้าช่วยเราทุกคนด้วยเถิด ขอพระเกียรติเป็นของพระเจ้าสืบไป อาเมน